มาครับมาชมคู่ที่ 8 แล้วครับ TS Sport X มัธยมแสดเหลืองครับในชุดสีแสดเข้ม พบกับถนนโพ FC ครับในชุดสีขาวฟ้าครับ ในหน้าจอตอนนี้เลยนะฮะ เรามาดูกันครับตอนนี้คู่มัธยมแสดเหลืองลงแล้วตอนนี้ผมพยายามจะอ่านคอมเมนต์เยอะๆครับ <laughs> มาครับแหมบอลออกหลังครับจังหวะนี้ เป็นบอลจากหน้าประตูของถนนโพ FC ลงมาได้แล้วจิ้มจังหวะนี้ออกไปครับแหม โอ้โหเล่นต่อไปครับเล่นต่อไปครับแหม ถ้าเป็น Google นี่ไปแล้วครับตอนนี้ครับปิวแล้วไปโรงพยาบาลแล้วจังหวะนี้ ระวังครับระวัง ระวังครับระวังแม่กลับคืนมา ตั้งโซนกันใหม่ครับ แล้วจังหวะนี้ยิงจังหวะนี้โอ้ย มีบอกฝากบอกปื้มธนกิจครับอย่าแอกหลาย <laughs> มีบอกฝากด้วยครับฝากบอกตะวันทีมถนนโพด้วยครับอย่ายิงคมแม่ เขามีแต่บอกจะให้ยิงคมๆครับนี่บอกว่าจะยิงคมครับ ต่อครับ ถุงเข้ามา มาชมเกมกันต่อครับในสนามครับเดี๋ยวว่างๆเรามาดูคอมเมนต์กันต่อ บอลทุ่มของ TS Sport มัธยมแซดเหลืองแล้วแม่ เข้ามือผู้รักษาประตูของถนนโพ ถนนโพ FC ถนนโพ FC เบิ้ลมาจังหวะนี้ครับมีตัวเติมแล้วจังหวะนี้ชิปออกมาเก็บไปได้ มาได้ไหมยังได้อยู่ครับระวังครับระวังจิ้ม กลายเป็นบอลของถนนโพ FC ครับ แหวกเข้ามาแล้ว ฟาว กรรมการให้เป็นบอลของถนนโพ FC ครับ ฟรีคิกของถนนโพ FC ครับ แล้วต่อครับจังหวะนี้ยาวๆกันโอ้ยข้ามไปไหนครับ เป็นบอลจากหน้าประตูแล้วบอลไม่ตรงกรอบลูก เข้ามาได้ชิง 1-2 แม่ ทุ่มเข้ามาครับ ปรับมาไม่ได้ครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของมัธยมแสดเหลืองครับ มัธยมแสดเหลืองทุ่มเข้ามายิงสิครับโอ้โหไม่ยิงครับจังหวะนี้ กะจะเกี่ยวแล้วโดนผู้เล่นของถนนโพบีบถนนโพเตะอัดแต่ไม่โดนครับ กลายเป็นบอลของมัธยมแสดเหลืองครับ เป็นบอลของมัธยมแสดเหลือง ถูกครับแล้วโดนจิ้ม เก็บไปได้ครับเอาละสิครับจังหวะนี้เอาละสิครับแม่ได้ไหมได้ไหมปั๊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 มกันอยู่แล้วแม่เป็นบอลของ ถนนโพถนนโพทุ่มเข้ามาแม่จับบอลลั่นไปนิดนึงครับมัธยมแสดเหลืองยกมาวัดกันข้างหน้าครับถนนโพ หวดทีเดียวเหมือนกันครับจังหวะนี้แม่นด้วย ขึ้นหลังเข้าไป ตั้งโซนกันใหม่ครับถนนโพ ถนนโพยกมาจังหวะนี้แม่ กรรมการมองเป็นทัดบอลครับเป็นบอลของถนนโพครับ กลายเป็นบอลของถนนโพ ยกมาครับแม่ ยิงจังหวะนี้ ลำเลียงบอลมาใหม่ครับ ยก ยาวมาติดผู้เล่นของถนนโพ ถนนโพ หาบอลไม่เจอครับตอนนี้แม่ ระวังครับระวัง ทุ่ม ออกมาได้ เข้าทางถนนโพโอ้ยมัธยมแสนเหลืองครับต้องสกัดทิ้งไปครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของ ถนนโพ FC ถนนโพ FC เจอโอ้โหอัดเลยครับจังหวะนี้แล้วบอลมันปิ้นว้าว บอลมันปิ้นปิ้นมันปั่นปั่นแล้วจังหวะนี้ครับกลายเป็นเสียเตะมุมครับมัธยมแสนเหลือง เอาละครับตอนนี้ครับ โอ้ย กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของมัธยมแสนเหลืองครับ ออกมา แทงมาได้ครับ โดดดักคืนไปทางขวา ย้อนกลับมา หักมาจังหวะนี้ครับเบิ้ล 1-2 ครับ ยกมาได้ แหม่ บางบอลออกไปเลยครับกลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของถนนโพ FC ครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปครับโรงเรียนชุมชนหนองหัวฟานครับ พบกับ ดับเบิล ทับ คอฟฟี่บาร์ น่าจะเป็นทีมงานหนองแหน่ FC หรือเปล่าครับ <laughs> บอกอยู่ว่าเมื่อเช้านี้ ดับเบิลแท็บคอฟฟี่บาร์ เตรียมความพร้อมเลยนะครับคู่ต่อไป กลายเป็นบอลของถนนโพ ถนนโพ ติดเพื่อนของมัธยมแสนเหลือง มัธยมแสนเหลืองยิงโอ้โห แล้วกรรมการให้เป็นเตะมุมของมัธยมแสนเหลืองครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลของมัธยมแสนเหลืองครับ มีบอกฝากด้วยครับฝากบอกตะวันทีม แล้วจังหวะนี้ไปต่อแล้วไหมยังไงครับมัธยมแสนเหลืองแม่ โอ้โหอุ้ย มีคอมเมนต์นี่มีตามกันกลับบ้านด้วยครับตอนนี้ครับเข้าไปอ่านคอมเมนต์กันนะ <laughs> ยกมาครับตอนนี้โอ้โหบอลโอ้ยเต็น มาใหม่ครับถนนโพ พี่โอ้โห บอลก็เคลื่อนที่เยอะนะแต่จังหวะยิงนี่ทั้งสองทีมนี่ไม่ค่อยมีครับโอ้จังหวะนี้ฟาวครับ ต้องบอกว่าทุกสองทีมนี่เล่นกันแบบรัดกุมนะฮะ ทำให้ จังหวะยิง ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ทั้งสองทีมครับ สู้กันในแดนกลางมากกว่าครับ จังหวะนี้เป็นฟรีคิกของถนนโพ กลายเป็นฟรีคิกของถนนโพ FC เนี่ยกรรมการจ้องอยู่แล้วครับกรรมการจ้องอยู่แล้ว ยิง ข้ามคานไปไกลครับ ขอมาครับ แทงเข้ามาตรงๆแล้วเจ็บ ความชิดดีเลยครับจังหวะนี้ ทุ่มใกล้ครับ ขอมา มัธยมแสดเหลืองครับรอยิงจังหวะนี้ครับโดนติดบล็อก แล้วบอลออกไปแล้วครับ กลายเป็นบอลของมัธยมแสดเหลืองครับจังหวะนี้ ทุ่มเข้ามาครับเจ็บไปได้ไหมแล้ว เคาะมาระวังครับระวัง ทิ้งไว้ได้ หลักไว้ได้ ยิงไกล กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของมัธยมแสนเหลืองครับ บอลจากหน้าประตูของมัธยมแสนเหลือง ยกยาวยาวมาแล้วโอ้โห จบผลเสมอนี่ต้องบอกว่า ไม่เป็นผลดีกับมัธยมแสดเหลืองนะฮะแม่ จะทำให้สองนัดนี้มี1คะแนนนั้น แล้วยกมาครับ ถึงได้ กรรมการให้เป็นบอลของถนนโพ FC ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ยกมาแล้วโอ้ยข้ามคานครับจังหวะนี้ เป็นบอลจากหน้าประตูของมัธยมแสดเหลืองครับแม่สกอร์ยังไม่มาครับวันนี้ครับมัธยมแสดเหลือง ยกยาวยาวมาแล้วเก็บได้ไหมครับ มัธยมแสดเหลือง พิงไว้ได้ ปั๊มมาครับ จิ้ม เข้ามาได้ สายขวาแล้วโดนดักแม่หม่งชงมาครับ เข้ามาได้1-2สวยครับ แล้วจังหวะนี้แม่ปรับที่บอลครับจังหวะนี้ครับ มัธยมแสดเหลืองยกมาเก็บบอลลงสวยครับ มีตัวเติมไหมมีตัวเติมไหมโอ้ตัวเติมไม่มีครับ ตัวเติมไม่มีครับ ต้องเปลี่ยนฝั่งกลับมาทางเดิม ติ่มแล้วแน่นไปหมดครับกรรมการให้เป็นบอลของมัธยมแสดเหลืองครับจังหวะนี้ เป็นบอลของมัธยมแสดเหลือง ทุ่มเข้ามาติดว้าววืดครับแม่ โอ้โหครับก็ไม่คิดว่าบอลจะไปถึงแล้วครับลูกแบบนี้ ทุ่มมาครับดักไว้ได้ เก็บไว้สวยเอ้า กะจะหลอกแล้วจังหวะนี้ พิงไว้ แล้วดกได้ กรรมการให้เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับ เป็นบอลจากหน้าประตูครับจังหวะนี้ ยกยาวยาวโอ้โหได้รู้เลยแม่ โอ้โหนี่ฮะ ทีมงานถนนโพ FC นี่เกลียวกาวเลยครับผู้รักษาประตูปัดออกมาได้ครับใต้ต้นมะม่วงนี่ใต้ต้นมะพร้าวนี่กระโดดกันโหยงเหยงเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเชียร์บอลหรือว่าเชียร์ผู้เล่นนะแบบนี้ <laughs> แสดเหลือง มัธยมแสดเหลืองถนนโพครับ ถนนโพ FC มัธยมแสดเหลืองมัธยมแสดเหลือง มัธยมแสดเหลืองโอ้ย
ไม้ล่างตัวใหญ่
ยกยาวยาวมาเก็บได้ เคาะมาครับ ยกมาได้ ระวังครับระวัง อุ้ยเตะอัดกันเองครับ แล้วจังหวะนี้มีเหนียวครับ กรรมการให้เป็นบอลของถนนโพ FC กลายเป็นบอลของถนนโพ FC ครับ ยิงไกลจังหวะนี้แล้วก็ไม่ตรงกรอบครับ กรรมการนี้ดูเวลาทีๆแล้วตอนนี้ครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับ โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟานครับพบกับ X Double ครับ Coffee Bar ในคู่ต่อไปนะครับ ยกยาวมาแล้วเก็บได้ไหม ระวังครับระวังระวังครับระวัง พิงไว้อัดเข้ามาครับ ระวังครับระวัง ครับ แบนหมดเหรอ หมายถึงเครื่องเหรอ ฮะ ถอดไม้ออกแล้วก็ชาร์จเลยลูก แบตจะหมดใช่ไหม โอเคถอดแบตชาร์จเลย มาได้ครับตัวนี้
ได้ครับตัวนี้ โอ้
ระวังก็ระวัง
โอ้ได้ไปจังหวะไปทางไปแบบนี้
มา ได้แบบนี้แล้วไปต่อ
อ๋อ
อัดไว้อู้ระวังระวังระวัง
ไว้อู้ระวัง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 
แล้วแม่
แล้ว
ยังคงเป็นบอลให้กับ เป็นบอลให้
เป็นบอลให้ถนนโพ FC ครับ
ถนนโพ FC ครับ ยังเป็นบอลของถนนโพครับ
ยังเป็นบอลของถนนโพครับ
สกอร์ยังไม่มาครับคู่นี้ฮะ
แล้ว ไหลมา โอ้โหครับตอนนี้ โยก
ไหม
ไหล ตึงกันใหญ่ครับตอนนี้ ถนนโพได้ เข้าทาง
มีคอมเมนต์บอกว่าฝากบอกกองเชียร์ถนนโพหน่อยครับเยี่ยมเยี่ยมหน่อยครับ แสดงว่าผมว่าได้อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ บอกกันเลย
หรืออยากได้เบอร์
เขาก็บอกเขาดีๆแล้ว กองเชียร์ของ ได้ไหม จังหวะนี้
จะได้ แล้วยิง โอ้ ถนนโพ FC ได้เฮแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ยนาที
แบบนี้แล้วครับ
โดนในช่วงท้ายครับสำหรับ
มัธยมแสดเหลืองครับ
โอ้โห
โดนช่วงท้ายครับ
แบงถอยครับแบงถอย
ยังได้ครับยังได้ครับ1-1ครับแป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
นี่ฮะโอ้โหกองเชียร์ถนนโพกับกองเชียร์แสดเหลืองมาอยู่ใกล้กันแบบนั้นครับ
นี่
โอ้โหเอาเลยครับ โอ้มาเดือดกันในช่วงท้ายนี่เปล่าแบบนี้
จะจบแบบโน
สกอร์ไม่จบนะแบบนี้ดูสกอร์มา1-1ครับ แล้วธนโพธนโพ
ธนโพ แล้ว
อยากให้โอกาสอยากให้โอกาสธนโพเอาเลยครับ แล้วจังหวะนี้ลงไปว่าเล่นต่อไป แล้ว โอ้โห เตะมุมครับจังหวะนี้ครับจังหวะสุดเดียวครับ กลายเป็นเตะมุมครับจังหวะท้ายไหวไหมลูกไหวไหม ไหวเปล่าครับไหวเปล่า กลายเป็นเตะมุมของมัธยมแสนเหลืองครับในต้องบอกว่าจังหวะท้ายจริงๆท้ายสุดๆนะครับ ทีมงานถนนโพตอนนี้กอดเข่าแน่นตึ้งนะครับแต่ลูกผมก็ไม่รู้จะกดดันจะโดนอะไรก็ไม่รู้เรื่องตอนนี้ครับปิดปากปิดจมูกตัวเองไว้ครับเตะผมก็ไม่จบครับ ยกมา แล้ว โอ้โห กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไป1-1ครับ สกอร์มิตรภาพนะครับตอนนี้ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ